คุณม่อนครับ
ค่ะ ค่ะพี่นิพนธ์คะ ตลาดตลาดน่ะมันเป๊ะเลยนะเนี่ยมันไม่หลุดเลยเนาะ
ครับ ไม่หลุด
ค่ะ
ยังไม่หลุดก็ยังไม่ไปนะฮะ
ได้ได้ย่อลองไหมคะเมื่อตอนบ่าย
ต้องไปต้องย่อหลอกไปแล้วนะครับ
แปดเก้าหนึ่งนะคะ
ใช่ต้องปิดไปแล้วนะฮะ
อ๋อตอนนี้ปิดแล้วเหรอคะ
อย่าไปคิดเรื่องเทรนนะฮะอย่าไปคิดเรื่องเทรนก็คือว่า
ค่ะ
ย่อลงมาแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าห้าแปดเก้าหกปิดพรุ่งนี้เล่นใหม่นะฮะ
อืม อ๋อ
คือใช้สูตรที่บอกเมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ใช้สูตรนั้นอย่าไปอย่าไปใช้สูตรที่แบบว่าคาดการณ์นะฮะ
อืมอืม
แต่ใช้สูตรที่อันนี้มันเป็นการฝึกเล่น เล่น TFEX ของวิธีการเล่น
ค่ะ
TFEX ที่ดีมากนะฮะ
ค่ะ
คือถ้ามันย่อมาแล้วเรากล้า long นะเด้งไปเรากล้า short นะฮะ
อืม
ถ้าผิดพลาดเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในแนวโน้ม sideway ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะไม่ไปไหนหรอกแต่มันก็จะกลับมาถึงที่เราเราลองผิดลองถูกนั่นแหละนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่มันทำให้เราเกิด เขาเรียก บทเรียนบทที่หนึ่งของการเล่นฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าทำไม่เป็นนะ
อืม
มันลงมาไม่กล้า long มันขึ้นไปไม่กล้า short นะ
ค่ะ
ไม่มีทางเล่นได้เลยนะครับ
ค่ะ
จะขาดทุนตลอดนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น TFEX นะฮะก็ปิดไปแล้วแล้วก็
อืม
พรุ่งนี้เป็นไงก็ช่างมันนะฮะเพราะคำว่า
ค่ะ
sideway ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
เราเราก็ไม่รู้ว่าดาวโจนส์ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงถ้าดาวโจนส์มันเบิกขึ้นพรุ่งนี้มันก็เปิดโดดขึ้นก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูอย่างเงี้ยดาวโจนส์มันเขี่ย low นะ
ค่ะ
มันลักษณะที่แบบมันจะลงล่างก็ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดาวโจนส์นี้ลงล่างเนี่ยนะ พรุ่งนี้เช้าเราอาจจะลงล่างก่อนนะฮะ นะครับแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แล้วพรุ่งนี้ตลาดน่าจะเปิดโดดขึ้น นะครับ
อืม
การการการแนะนำ เรื่องขึ้นลงเรื่องหนึ่งเรื่องกลยุทธ์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกอ่าถ้ารู้จะขึ้นนี้ทำไมไม่ทำอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่หรอกนะ
ค่ะ
ไม่ต้องทำก็ได้ไงนะฮะ
ค่ะ
เราคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเปิดเด้งก่อนนะฮะเพราะว่าเรามองว่าพรุ่งนี้ลงต่อนะฮะตลาดถ้าจะลงต่อก็คือพรุ่งนี้นะฮะต้องเปิดขึ้นไปก่อนเพื่อให้อยู่ห่างเพื่อให้เซ็ตเนี่ยอยู่ห่างๆหน่อยนะฮะหนึ่งสามเก้าหกเนี่ย
ค่ะ
อย่าอยู่ใกล้มากนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าเดี๋ยวโดดแล้วหลุด
อ๋อค่ะ
หลุดแล้วเดี๋ยวยุ่ง
อ๋อ ค่ะมีคำถามเทคนิคนิดหนึ่งค่ะเขาบอกว่า ไอวีแอลวันนี้คล้ายกับ
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส เมื่อวานนี้เลยไหมคะตัวหุ้น ไอ วี แอล
เอ่อไม่คล้ายกันเพราะว่า ไอ วี แอล อยู่ข้างบน
ฮะ
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยได้ได้เกิดการ correction ทำ เอ บี ลงมานะฮะ
อืม
B นะฮะ บี ดี เดี๋ยวผมดูนิดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวครับไปดู บีดีเอ็มเอส
บีดี เอ็มเอส นะฮะเราเห็นว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมันลงมานะฮะ มันลงมาจากยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็ลงมาไซเวย์ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันออกข้างแล้วลงอีกทีหนึ่งวันนี้มันมันเริ่มเป็นสัญญาณซื้อ
ค่ะ
แต่ ไอ วี แอล อ่ะมันเหมือนเพิ่งลงมาขยักแรกของ บี ดี เอ็ม เอส นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไอ วี แอล อาจจะอาจจะลงมานะครับ แล้วก็ออกข้างไปแล้วก็ลงแต่ไม่ใช่นิสัยของปิโตรเคมีนะฮะ
ค่ะ
ปิโตรเคมีท่านี้ ไอ วี แอล คือพวกนี้ต้องต้องว่ากันต่อแล้วนะฮะ
ต้องไปเลย
ใช่ต้องเป็นลักษณะนั้น
อารมณ์นั้นนะฮะไปสิ
คือเอาเป็นลักษณะทำขึ้นย่อยอ่ะทำขึ้นย่อยคือขึ้นไปลงลง สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสามสิบลงสิบขึ้นสามสิบลงสิบต้องทำแบบขึ้นย่อยไม่งั้นมูลมันหมดนะ
งั้นเราเอาเลยไหมพี่วันนี้
น่านะ
ไม่ตายแล้วเอาด้วย อารมณ์นี้ใคร ไอ วี แอล
เออผมไม่ผมไม่ทราบนะมันถามผมผมก็ตอบให้นะฮะ
เอาเลยข้างบนข้างบน ได้ได้
ผมตอบตามเทคนิคนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ผิดถูกก็อย่ามาว่าผมนะ
ค่ะอ่าต้องออก
นะครับเราดูตามเทคนิคนะครับ
อ่าอ่า ค่ะมีขึ้น
อย่าไปกลัวมันเล่นหุ้นนะอย่าไปกลัวอะไรมากมายนะฮะ
พี่คะไม่กลัวแหละแต่ตังตังมันหมดไปเพราะไม่กลัวเนี่ย
กลัวอย่าเล่น
ตังอ่ะตังอ่ะพี่
ก็จำไว้ว่าตังหมดก็อย่าไปยืม
ใจมันได้ละตังอ่ะตังอ่ะ
คืออย่าไปยืมใครมาเล่นนะครับ
ค่ะ ส่วนข้อมูลเทคนิคอีกตัวหนึ่งนะคะนักลงทุนฝากถามคุณนิพนธ์ก็คือแท่งเทียนปตทสผ
ครับ
แบบนี้หมายถึงยังไงคะ
ปตทสผนะครับ
ค่ะค่ะตอนนี้
ก็ไม่ถือว่าชนแนวต้านนะครับ
มีคำถามเกิดขึ้นใน Facebook ขึ้นมา
แล้วก็มีการปรับฐานการปรับฐานก็ สามารถที่จะลงมานะฮะแถวแถว เจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะ
ห้าสิบอะไรเนี่ยได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าสผเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นที่สมบูรณ์นะฮะ
ค่ะ
แต่สผจะเปลี่ยนเป็นโน้มขึ้นได้คือต้องไปยืนเหนือ เจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะ
ให้ได้
ค่ะ
เป็นระยะเวลานานๆนะครับ
อ๋อต้องยืนตรงนั้นสะสมไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ถูกต้อง
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดนะพี่มันนานแล้วนะหรือไม่
ก็มันลงมันก็ไม่เออใช่มันขึ้นมาแล้วมันมาตัวนี้แล้วมันชนแล้วก็วอลลุ่มมันน้อยฮะวอลลุ่มมันไม่พอไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับลุ่มไม่พอแล้วน้ำมันมันก็เริ่มมาชนเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ๋อเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ชนน้ำมันมันชนแนวแนวต้านตรงใกล้ๆห้าสิบ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีแรงขายออกมา
แต่ต้องรับให้ได้เจ็ดห้าไม่หลุดนะ
นะครับ อ่าใช่รับเจ็ดสิบห้าให้อยู่
อ่า
แล้วก็ยื้อไปเนี่ยเจ็ดห้าแปดสิบเจ็ดห้าคือเปลี่ยนกรอบไซด์เวย์เจ็ดห้าแปดสิบเจ็ดห้าแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
มันคงคงไม่ไม่ไม่เร็วนะไม่เร็ว
อ๋อค่ะอ่ะ มีตัว มหานิยมนะคะหุ้นเนี้ยแจ๊สนั่นแหละอืม
ครับ แจ๊สมาไล่ท้ายนะ
ค่ะนี่มันมาฟึดฟึดฟึด
ไล่ท้ายแล้วก็ ดูปิดไงเดี๋ยวดูตอนปิดไง
เนี่ยมันจะเตรียมปิดแล้วเนี่ยพี่มันไล่มาเมื่อกี้ ตอนห้านาทีสุดท้าย
อืม มันก็ถ้าผ่านมันมันไล่มาแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันก็ ลักษณะของหุ้นที่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะฮะ
ไล่ท้าย
พรุ่งนี้มันขึ้นต่อนะฮะแต่ต้องขาย
อืม
เพราะมันใกล้เป้าหมายเต็มทีแล้วไง เป้าหมายสี่เจ็ดหก สี่เก้าแปด ห้าศูนย์ห้าอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
มันใกล้เป้าหมายแล้วนะฮะ
อืม
เพราะนั้นมันก็ มันก็จะขึ้นแบบ พรุ่งนี้เช้าขึ้นต่ออะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
เอาพรุ่งนี้เช้าขึ้นคู่ไปเลยแจ๊สกับอะไรนะ ไอวี
ไอวี
แอลใช่ไหม
แอล ฮะฮะฮะ
คู่คู่เลยเอาเอากลับพอกลับบ้านกลับบ้านแต่คนละคน
กลับบ้านกลับบ้านแจ๊ด ไอ วี แอล กลับทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
กลับบ้านก็ก็ซื้อราคาปิดเนี่ย สูตรสูตร
Call market call market
สูตรซื้อหุ้นนะฮะ
at close
แต่ขายทันหรือเปล่าไม่รู้นะคือ ไอวีแอล
อืม
ขายไม่ทันนี่ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่ารู้ stop loss นะหลุดสามสิบบาทห้าสิบใช่ไหม stop loss ใช่ไหม แต่แจ๊สเนี่ย แต่ก็ไม่น่ากลัวนะ เขาไม่ไม่ได้ทำอะไรแบบรุนแรงเพราะว่าเขาซื้อหุ้นคืนแล้วนะ
อืม จ้ะ
แจ๊สคงสบายใจแล้วมั้ง
ค่ะ
เพราะว่า เอ เอส ไปเคาะราคาที่แจ๊สประมูลใช่ไหม เพราะนั้นความเสียหายที่แจ๊สจะต้องรับมันก็น้อย
ใช่ ไม่ต้องละเออต้องถ้าต่ำกว่าประมูลเนี่ยต้องจ่าย
อย่างน้อยไม่ต้องรับไม่ต้องรับส่วนต่าง
ส่วนต่างค่ะ
ส่วนต่างไม่ต้องรับอาจจะเสียค่าดอกเบี้ยดอกเบี้ยที่
อ่า เสียค่าปรับหกร้อยล้าน
ค่าปรับนั้นเสียไปแล้วไอ้ดอกเบี้ยส่วนที่ไม่ได้จ่ายเขางวดแรกอย่างนี้นะ
ค่ะ อ๋อฮะฮะ
เขาอาจจะไป ขอคิดดอกเบี้ยหน่อยละกันนะฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยระยะเท่าไหร่ที่กสทช.เขาไม่ได้เงินในวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นระยะเวลากี่วันก็ไม่กี่วันนะ
อ่า
นะครับแล้วก็งวดแรกมันก็ไม่ได้จ่ายเยอะอะไรใช่ไหม
อืมอ่ะ อ้าวคอนเซปต์หัวกระตูดมีคนฝากถามตูด เอส ซี บี Bank ค่ะ
ของ เอส ซี บี Bank นะฮะ
ค่ะ
เราดูตรงที่ เอส ซี บี ลงมานะฮะ
ขยายใหญ่
pattern มันเป็น pattern ลงต่อนะครับเพราะว่า volume ของ เอส ซี บี ที่ลงมาวันที่กระแทกลงมานะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ใช่นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกก็แถวนี้นะครับ volume ยังเยอะอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแค่ rebound rebound แล้วก็ชนแล้วก็ลงนะแสดงว่าอยู่ในแนวโน้มลงอยู่นะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ลงเยอะนะ ครับจะซื้อหรือทำอะไรฮะต้องต้องเอาให้ดีนะฮะเพราะเราไม่มีหุ้นพวกนี้อยู่แล้วเรามีแต่ put กับ short หุ้นพวกนี้อยู่
เขาเขาบอกว่าตูดแล้วมั้งตูดเตรียมเข้ามั้ง
มั้งเหรอมัน
มั้ง
ก็มันไม่ได้กลัวไม่ละลงมาไม่ได้กลัวเลยเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ค่อยๆลงมานะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ
อืม
คือถ้าถ้าตูดนะตอนนี้ซื้อไม่ทันไปแล้วมันไม่รอให้คุณสี่วันนี้หรอก ใช่ไหมมันต้องวีขึ้นไปแล้วนะฮะถ้ามันเป็นตูดนะมันต้องทำสัญญาณ reversal นะฮะ
ค่ะ
มันยังไม่ใช่
ยังนะคะยังยังเป็นตูดชั่วคราว
ชั่วคราว มันยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เล่นรีบะ
คือใจว่าเวลามันจะให้เราซื้อที่ตูดเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเป็นอาการอาการที่ทำให้เรากลัว
ค่ะ
นะฮะมันไม่ใช่ไม่ใช่อาการที่ทำให้เราแบบเนี้ยสี่วันแล้วเราจะมาซื้อวันนี้มันไม่ใช่หรอกนะ
ค่ะ
มันไม่ได้กลัวอะไรเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
อืม
ลงสามบาทเลยมันน่ากลัวเออเมื่อวานลงมาเจ็ดบาทเนี่ย วันนี้ลงมาอีกอีกสองบาทเลยเออเจ็ดบาทก็กลัวใช่ไหม วันนี้จะซื้อก็น่ากลัวอะไรเงี้ย นะครับ
อืม อ่ะ นั่นก็
ซื้อ ไอ วี แอล ไปเถอะเล่นเก็งกำไรไป
ไอ วี แอล
ครับพรุ่งนี้ก็หลักก็คือต้องวิ่งผ่านสามสองเจ็ดห้าถ้าไม่ผ่านก็เลิก ก็ก็ถอยลงมาใหม่อีกนะ สามารถทำได้นะ
อืม ค่ะ เนี่ยกำลังรอ call market
ภาพรวมตลาดไม่มีอะไรนะคุณมันไม่มียังไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะฮะ
อืม
ยังไม่ได้บอกว่า ฉันจะลงเลยนะครับ
อืม
ก็คงใช้แนวรับพันสี่นะครับประคองไปนะ
หนึ่งสี่
แอดวานซ์จบไหมฮะวันนี้แอดวานซ์
ดู ดู แอดวานซ์ หน่อยนะฮะ แอดวานซ์ ย่อลงมา
แอดวานซ์วันนี้ก็น่าจะจบข่าวไปแล้วนะเหมือนที่เราบอกว่าแนวต้านหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็ขึ้นเกินเกินไปตอนนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบางคนบอกเห็นแม่นเลยบอกหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปตั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ห้าสิบปิดไปตั้งสองบาทนะ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกนะฮะแต่มันบอกอะไรเราต่างหากนะฮะ
ค่ะ อืม อ่ะ
ว่าแอดวานซ์เนี่ยถึงแม้จะปรับฐานลงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นต่ออีกนะฮะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ
ค่ะ
สร้างปริศนาไว้
เหรอ
แก็บปิดไม่มิดแล้วก็ลงคนนั้นจะขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะฮะ
อ๋อกระโดดไปได้อีก
แต่ก็ถือว่าเป็นการจบรอบนึงแล้ว
อ๋อ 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 ค่ะค่ะ
รอบนึงก็มีระยะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะขึ้นจากนี้ไปเลยไม่ใช่นะอาจจะลงไปร้อยสี่สิบสี่ใหม่แล้วค่อยวิ่งขึ้นไปใหม่ร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะก็กรอบ กรอบ
นะครับคือแอดวานซ์เนี่ยผมคิดถือว่าคิดว่าน่าจะเป็นคลื่นสองใหญ่ละนะ
ค่ะ
คลื่นสองใหญ่ที่ที่ใหญ่มากๆเป็น complex wave ที่ใหญ่ที่ยืนอยู่ที่ bottom ค่อนข้างที่จะนานนะ คือน่าจะทำขาลงนะใหญ่ๆจบแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแนวโน้ม sideway
อืม
ผมคิดว่าแนวโน้มใหญ่ในคลื่นของ ของสื่อสารเนี่ยผมคิดว่าจบแล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สองเนี่ยเป็นสองที่เพื่อจะทำสามที่เป็น เป็น เอ บี ซี ของของอ่าเขาเรียกคลื่นยักษ์นะนะ นะครับขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ทำ new high สามร้อยแปดแล้วอะไรเงี้ยนะ เป็น pattern ขาลงแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใน wave คลื่นย่อยมันก็ขึ้นขึ้นเล็กนะฮะมันก็จะ sideway อยู่นะครับ ร้อยยี่แปดร้อยแปดสิบร้อยยี่แปดร้อยแปดสิบ sideway อยู่เนี่ยนะไม่ไปไหนละ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ มีนักลงทุนถามปตทจะไปถึงไหนคะ
อันนี้เราตอบไม่ได้จริงเพราะระบบเราไม่ได้บอกอะไรนะ
ค่ะ
ระบบเราจะไม่ไม่ใช้คำว่าไปถึงไหน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ปตทไปถึงสามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบหกแล้วก็ปรับฐาน
ค่ะ
นะครับการปรับฐานของปตท ขึ้นมาแล้วก็วอลุ่มน้อยกว่าที่สามร้อยสิบห้าคราวก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็บอกอะไรเราอย่างหนึ่ง
ว่า
ว่า หัวก็ได้นะ
หึ คะ
พอไปเคลียร์สามหนึ่งหกนะเห็นไหมฮะ
อ๋อ มันเคลียร์ไฮไปข้างบน ทะลุใช่ไหม
มันเคลียร์ high แต่ volume มันน้อยกว่าไงมันเคลียร์ทำไมอ่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างนั้นมันยังนับเป็น B ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
B แล้วลง C ได้ไงถูกไหมครับ
อ๋อ มันอาจจะลงได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ทำเป็น complex wave แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปสามห้าศูนย์เนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
แต่นี้ไปเคลียร์ high สามหนึ่งหกแล้ว volume น้อยไง
ก็ทำให้ยากเนาะ
เอาไปเคลียร์ทำไมอ่ะแต่ยังโชคดีที่ไม่ปิดสามหนึ่งสาม
ก็ทำให้
ถ้าปิดต่ำกว่าสามหนึ่งสามก็แสดงว่าไม่โอเคก็ถือว่ายังไม่เป็นไรยังใช้เวฟเพื่อที่จะขึ้นไปต่อได้นะฮะ
อ่าปตทนะ
อ่ามันบอกอะไรเรา มากกว่านะฮะ
อืม
คือดูว่ามันบอกอะไรเรานะฮะ เราอย่าไป ไม่ใช่แต่แต่มันไม่ได้เคยบอกนะพูดว่ามันจะไปถึงไหนนะ
ค่ะ
นะครับถ้าเราดูไม่ว่าทฤษฎีอะไรสมมติว่าเราดู
อืม
ดูทฤษฎีทฤษฎีครูไก่ดีกว่า Index Wave นะครูไก่ก็จะบอกว่ามันน่าจะเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ราคาก็น่าจะเป็นแถวนู้นแถวนี้แต่มันต้องอย่างนี้ก่อนเห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ เออ อ่าใช่ใช่ใช่
มันมันไม่ได้บอกว่ามันจะต้อง is must is must เนี่ย คนก็ is must เนี่ยมันจะต้องแบบรู้งี้
อ่าแต่นั่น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 
ใช่ไหมครับเป็นเพียงแต่รู้ว่าไอ้ทิศทางมันเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ได้เพียงแต่ว่าแล้วเราชั่งน้ำหนักว่ามันจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะอ่ะ
มันมีสองอย่างขึ้นกับลงเนี่ยเราชั่งว่าขึ้นหรือลง
ค่ะ
แล้วเรามีความมั่นใจขนาดไหนนะฮะ
อืม
ที่ให้น้ำหนักขึ้นหรือมันลงแล้วเรามีความมั่นใจที่จะซื้อขนาดไหนนะ นะครับเราก็ต้องดูว่าให้มันสามหรือมันห้าถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันห้าเอาใส่เต็มถ้ามันเป็นสามใส่เต็มเต็มนะ
ค่ะอ่ะ
นะครับถ้านี่เป็นหนึ่งเป็นสองอยู่ก็จะเป็นสามก็ใส่เต็มเต็มแต่ถ้ามันเป็น ให้เป็นสามสี่อยู่แล้วจะเป็นห้าอันนี้ก็ใส่น้อยๆนะฮะ
ค่ะ
ครับมันก็ใช้หลักแบบนี้แหละนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
มันไม่แบบให้มั่นใจที่มั่นใจอะนะ
อ่ะ
นู่นไง
ค่ะ อ่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมั่นใจมีอยู่ตัวมั่นใจไปเต็มเลยผมว่ายังมีหลายตัวผมจะไปค้นดูนะ
ค่ะค่ะ เออ
วี ไอ มั่นใจมากนะครับ
เออ
ต้องดีมากนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงตีลังกาหัวแตกกันเป็นแถวเลย
อ่ะ
วีไอ
นี่ พี่พี่เทคนิคพี่แจ๊ดปิดไฮ ไอ วี แอล ปิดไฮแล้วนะ
แต่พรุ่งนี้เล่นมันสองตัวเนี่ยเช้า
เล็ดประมาณไหนอะแจ๊ดพี่
เอาเช้าก็ไปสัก
รับเมื่อกี้
แก๊สจะสองเจ็ดสี่นี่ชนเนี่ยชนนะชนหัวเดิมใช่ไหม
ใช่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  อ่าอ่าอ่า
พรุ่งนี้ก็เปิดโดดไปเลยดิถ้าจบเนี่ย
เฮ้ยเรารับเมื่อตอนเย็นขายเช้าเลยนะ
อ่ะพรุ่งนี้จะเล่นท่าอะไรอ่ะถ้าไม่เปิดโดด ใช่ไหมสองเจ็ดสี่พรุ่งนี้ก็เปิดตั้งสองแปดศูนย์ล่างสองเก้าศูนย์เลิกจบ
สี่สี่พี่อย่าเพิ่งสองสี่สองเดี๋ยวลดราคาไปอีกสองบาท
ใช่ เออเนี่ยสี่พรุ่งนี้ก็ ตั้งขึ้นมันไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมารบกวนที่ทำว่า
เอาได้ รับวันนี้ปังขายพรุ่งนี้นะสิบตังค์นะ
หุ้นขึ้นไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ที่สามบาทนะ
อืม
มันสี่บาทแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาซื้อห้าบาทแล้วเขาซื้อแค่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอาสิบตังค์เอาสิบตังค์รับไปห้าล้านหุ้นอ่ะ
เขาไม่ได้ซื้อห้าบาทร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาซื้อแค่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันจะไปห้าบาทโดยที่ เฮ้ยอย่างนี้ไม่มีใครขายหุ้นให้เขาสิใช่ไหม สมมติไปห้าบาทยี่สิบแล้วใครจะไปขายหุ้นให้ให้ให้บริษัทเทลล่าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ถูกก็ไม่มีใครขายให้หรอก
ไอวีแอล
เขาไปประกาศเขาไปประกาศซื้อ
อ่ะ ค่ะ
ที่ห้าบาทสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เขาไม่ได้เอาเงินมาซื้อในกระดานแบบให้ราคาขึ้นไปแล้วก็
ค่ะ
ลักษณะของซื้อหุ้นคืนในกระดานนะฮะเขาเป็นการซื้อราคาห้าบาทในวันนั้นใช่ไหม
อืม เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตามพอร์ต
เป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ
ไม่ได้ซื้อทั้งพอร์ตนะ
ฉะนั้นเราก็ลองเออก็เออไม่ได้ซื้อทั้งตัวแค่นี้ก็สรุปแล้วนะฮะ
อืมรู้ละ
แล้วพรุ่งนี้ขึ้นไปก็ขาย
พรุ่งนี้เรากินสิบตังค์กันนะ
ใช่ ส่วน ไอ วี แอล นี่ก็มาจากสิบเก้าบาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถึงว่า break high มันก็เบรกมาตั้งแต่ยี่สิบเก้านะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ยังสดอยู่
อ่าสามห้าสามห้าสามห้าราคาพื้นฐานนูโมละให้ อ่ะ
ไม่รู้ว่าพื้นฐานเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ
คือพวกนี้เปิดโดดขายก่อนนะใครจะถือต่อไปก็ถ้าผ่าน
พี่ อ่ะมีคน
อ่ามันต้องผ่านสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้านะฮะ
ค่ะค่ะไฮกะรอบนี้
อันนี้ก็จะเห็นสามห้านะฮะโอเคนะ
ค่ะ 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 ทีนี้ไอ้ทีเฟกมีคนแบบแหม เอาเลยนะน้องนะ รอ short พรุ่งนี้ดีไหม
ก็มันโดดนะถ้าโดดก็ short แต่มันคืออย่างนี้ ตอนนี้ ทีเฟกไม่มี follow
อืม
คุณจะ follow short หรือ follow long เนี่ยไม่มีอ่าเราดูอย่างเมื่อวานนะฮะ
จ้ะ ค่ะ
เมื่อวานผมบอกว่า มันโดดขึ้นไปตอนบ่ายใช่ไหมคือคุณดูแค่สองเวลาตอนเปิดตลาดกับปิดกับเปิดตลาดเช้าบ่าย
ค่ะค่ะ
ตอนบ่ายมันเปิดโดดใช่ไหมคุณ short
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้ามันเปิดโดดลงนะฮะ
ค่ะ
คุณก็ปิด
ค่ะ
คุณก็อยู่เฉยๆไปอาจจะบ่ายมันเปิดโดดลงไปคุณก็ long
ค่ะ
long ขึ้นมาคุณก็ปิดไปแล้วคุณก็อยู่เฉยๆนะครับพรุ่งนี้คุณจะ
อ๋อ
short หรือจะ long คุณจะรู้ได้ยังไงคุณยังไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เลย
ค่ะ
พอผมไม่รู้ว่ามันจะโดดขึ้นโดดลง
ค่ะอ่าไซด์เวย์
แต่รู้ว่าในแนวโน้ม sideway เขาไม่สนใจหรอกนะครับเพราะเขารู้ว่า คนที่ทำได้เนี่ยมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เพื่อโดดแล้วจะทำตรงข้ามมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อ่ะ
คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะ
ค่ะ ทองคำเป็นรองได้ไหมคะ
ทองคำตรงนี้นะครับการที่วิ่งอยู่กรอบถึงสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยนะครับ ทำให้นะฮะ ทำให้ตัวของ indicator ดูดีขึ้น
ค่ะ
หรือเปล่าเนี่ยดูนิดนึง
ค่ะ
อ่า indicator วันนี้ก็เออวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะ
ค่ะ
เออวันนี้กลายเป็นว่าขอขอขอหย่อนอีกนิดนึงนะครับไปที่ประมาณหนึ่งสองหกสามนะ ถ้าจะลองนะเพราะ indicator บอกว่ามีสิทธิ์มุดลงข้างล่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ตอนนี้หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับ
ลงไปเจ็ด
ก็ดูถ้ามันย้องหนึ่งสองเจ็ดหกสามก็ลองแถวๆนั้นนะ
หนึ่งสองหกสาม
นะมันเป็น sideway นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่มันอาจจะวิ่งกรอบ ก็เดิมที่มันวิ่งอยู่นะครับกรอบคือหนึ่งสองหกสองกับหนึ่งสองแปดแปดนะฮะ อันนี้มันขึ้นไปแล้วมันอาจจะย่อลงมาที่หนึ่งสองหกสามใหม่นะครับ เพื่อจะวิ่งไปพันสามนะทำนองนี้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราย่อแล้วลองนะ
ค่ะ ทำฐาน
ไม่เหมือน pattern ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานมันลองได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ รอย่อก่อนนะ
แต่จะต้อง วันนี้รอลองนะ
ค่ะ หนึ่งสองหกสองรอใหม่นะ
รอรอรอ
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาไม่เล่นแบบซ้ำกันทุกวันอ่ะเขาต้องเปลี่ยนท่านะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือคือคืนนี้เขาลองทำท่าตกใจก่อน
อืม
บางคนถามว่า short ไหมไม่ได้ short นะก็มันเป็นขาขาใหญ่มันเป็น long อยู่
ค่ะ ได้ค่ะ
อย่าคิดเล่นสองขานะครับเพื่อ future นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ฝากถามบางข้อบางหุ้นนะคะก็สามารถฟังข้อมูลย้อนหลังได้ในช่วงบ่ายนะคะมีรายละเอียดครบถ้วนเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ในช่วงหน้าใคร ติดตาม ไอ วี แอล กับคุณโนมระเอ้ยกับคุณเจ